เปิดประตูดิ ฉันมาหาป๋า
ปิดประตูให้ด้วยเว้ย
หายเมายาแล้วเหรอถึงได้มาถึงที่นี่ได้ ดี จะได้ด่าแบบเห็นหน้าเห็นตาหน่อย ไอ้จอน ใครบอกให้มึงพกปืนเข้ามาในห้องกู
กูเอง
ไอ้พายุ มึงพูดแบบนี้ กับป้าของมึงแบบนี้เหรอ
เออ ต่อไป มึงจะได้ไม่ต้องมาสาสางเรื่องของกูอีก
ไอ้ไอ้พายุ อย่านะเว้ย ฉันขอเด็กคนนี้ไปเลี้ยง ฉันชอบฝีมือมัน พายุ ไปอยู่เขานะลูก เป็นไง บ้านฉันใหญ่ไหม เข้าบ้านกัน เป็นไง เขี้ยวเล็บของป๋า พายุ ถ้าแกโตขึ้นเมื่อไหร่ ปืนทุกกระบอกที่อยู่ในตู้นี้ จะเป็นของแก เอาเงินไปใช้กันไป แล้วพวกมึงเนี่ยนะ ก็ใช้เงินให้มันน้อยๆกันหน่อยนะ
คนที่เห็นในภาพเนี่ยคือทอม หัวหน้าขบวนการค้าอาวุธสงครามข้ามชาติ ซึ่งแต่เดิมนั้นเนี่ยใช้ประเทศของเราเป็นเพียงที่พักพิงเพื่อหลบหนีจากการจับกุมของตำรวจสากล แต่ว่าในระยะหลังเนี่ย ทอมเริ่มขยายการค้าอาวุธสงครามเข้ามาตามแนวตะเข็บชายแดนและในประเทศของเรา
ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ เราพบศพทอม ถูกฆ่าตายอย่างทารุณในบ้านของเขาเอง ส่วนภาพนี้ เป็นภาพของพันเอกเชือน ฝ่ายสนับสนุนยุทโธปกรณ์กองทัพน้อย ซึ่งได้รับแจ้งจากสายข่าวว่า ขณะนี้ได้แฝงตัวเข้ามาในประเทศเราแล้ว ส่วนคนสุดท้าย เป็นลูกบุญธรรมของทอม ชื่อว่าพายุ ขณะนี้กำลังขึ้นมาแทนที่ทอม ดังนั้น พันเอกเชือนกับพายุ ถือเป็นเป้าหมายหลักของพวกเรา
เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยจำหน้าพวกเขาเหล่านี้ไว้ทั้งหมด ให้แม่นเลยนะ
สวัสดีครับ การส่งมอบอาวุธครั้งเนี้ย คือตัวหัวหน้าขบวนการมันจะออกมาเองไหมครับ
ผมว่าน่าจะมาเองนะครับ เพราะว่าเป็นการส่งมอบอาวุธมูลค่าหลายร้อยล้านบาท แต่ไม่ว่าตัวหัวหน้ากระบวนการจะมาหรือไม่ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องยับยั้งคนเหล่านี้ให้ได้ ไม่ให้มาทำชั่วในแผ่นดินของเรา มีใครสงสัยอะไรอีกไหม
ไม่มีครับผมครับ
ไม่มีครับ ถ้าไม่มี ออกปฏิบัติหน้าที่กันได้เลย
ครับครับ ไป
ตอน
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเฮ้ย เฮ้ย หยุดเลย คุยออกไป เฮ้ยคนทองไว้ เฮ้ย ออกก่อนนะไป ตำรวจมึง โอ้ย ไปวัด ไป เอาไปไว้ไปไปไป วัด สารวัตร ไหวป่ะครับ